วันนี้ผมขอมือชาร์กที่ทำกับข้าวไม่เป็นเลยครับ
ใครทำก็อร่อย
ทำกับข้าวไม่เป็นนี่ผมนะทำไม่เป็นแน่ๆ
ไม่เป็นเลยครับจริงๆครับ
เนี่ยอ่ะหมูทำให้ผมกินหน่อยดิ
ผมขอชัก
ทำไมคิดไม่ทำแล้วให้ผมกินวะ
หิวหิว กะเพรานี่ต้องถามผมกะเพรานี่ต้องถามผม
อ่ามามาครับผมเลยนะ
ได้ครับเดี๋ยวผม
อ่าครับผมก็
ผมกินทุกวัน
เดี๋ยว
แต่ผมไม่เคยทำเลยนะเออทอดไข่ยังไม่เป็นเลยนะ
ก็คือให้ดูก่อนว่าใช้แค่นี้จริงๆคุณก็มีอาชีพแล้วหรือเปิดร้าน
โอเค ซื้อซอสมีใบกะเพรามีหมูจบ
อ่า มีข้าวจบเลยครับมีอาชีพเลยครับผม
แค่นี้เหรอ
อ่าอีกอย่างหนึ่งเคล็ดลับเราครับผมสูตรเราไม่ต้องใช้น้ำมันครับเพราะว่าที่เขาต้องใช้เพราะเขาต้องผัดพริก ผัดพวกนี้ให้สุกก่อนแต่เราคือพริก ทุกอย่างครบอยู่ในนี้เลยครับ
ทำมาแล้ว
นั่นแหละ
ได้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 
อันนี้แค่นี้ก็
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เราใส่หมูเลยครับผม
เอามามามา
เรียบร้อย
ของกะเพราที่ของโปรดเลย
อ่าผมจับแล้วอ่าอันนี้เขาเรียกว่า
อ่า
นะฮะ
วิธีการลวนหมูครับ
เดี๋ยวทุกคนต้องชิมคนละคำนะครับ
จากวิธีการลวนหมูครับ
เฮ้ยดูดูดีนะครับดูดีครับ
โอ้ ไม่เป็นจริงๆนะเนี่ย
อ่าแล้วไงฮะ
อันนี้คือหมูไม่ได้ทำอะไรมาเลยถูกไหมมาถึงก็เออ
ใช่ครับ อันนี้สูตรผมคือปกติเนื้อสัตว์หนึ่งขีดใช้สองช้อนโต๊ะอันนี้สองขีดให้สี่ช้อนโต๊ะครับ
สี่ช้อนโต๊ะก็คืออย่างนี้สี่ช้อนใช่ไหม
ครับ ใช่ครับผม ใส่เลยครับ
อ่า
ดีมากมีคนมาช่วยเท
อ่า
แล้วคราวนี้ผัดสักแป๊บหนึ่งให้มันเข้าเนื้อครับผม
ใส่ก็ใส่ผัก
ใช่แล้ว
เฮ้ยดูดีเฮ้ยถ้าผมทำได้ก็ร้านอะไรก็คงทำได้แล้วแหละ
ผมครับ ถูกต้องครับผม
แต่คือคือง่ายมากนะเพราะว่าไม่ต้องใส่เลยเลย
โอเคครับผมชิมชิมก่อนครับ ชิมก่อนคุยครับผม
อ่า อ่ามา
แล้วที่ว่าไม่ต้องใช้น้ำมันนี่ในซอสมีน้ำมันอยู่เยอะไหมอะคะ
ไม่อ่ากรรมวิธีของโรงงานเขาใช้วิธีการคั่วพริกให้ร้อนแล้วมันจะมีน้ำมันพริกแตกออกมาครับผม
อ่าได้ครับขอบคุณครับ
ถ้าว่าถ้าไม่มีน้ำมันมันก็คือดีดีถูกไหมดีต่อสุขภาพนะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณ
เป็นจุดขายเมื่อก่อนผมตั้งชื่อร้านว่ากะเพราพริกแห้งโบราณไร้น้ำมันครับ
อืม อื้อหือ
อร่อยมาก
มันอยู่ที่คนทำจริงๆนะ
จริงไหมพี่
คือเผ็ดกำลังดีอ่ะ
อืม อร่อยเลย
เฮ้ยผมผมกินมาหลายที่นะผมว่าใช้ได้เลย
ใช้ได้ใช่ไหม
ชื่นชม
อืม
อืม
ชื่นชม